จิ้งจอกเฒ่า 27 พฤษภาคม 2568 ตลาดเฉา จิ้งจอกเฒ่า ตลาดหุ้นไทย คงห่อเหี่ยว ตลาดเฉา ด้วยขาดปัจจัยบวก มากระตุ้นให้นักลงทุน กลับมาซื้อขายมาเก็งกำไร แม่เหล็กตลาดหุ้นไทย ยิ่งกว่า งมเข็มในมหาสมุทร DEXON คว้างาน Risk-Based Inspection DEXON ผู้นำด้านเทคโนโลยีการตรวจสอบทางวิศวกรรม และการจัดการความสมบูรณ์ของสินทรัพย์ ประกาศความสำเร็จในการได้รับงาน Risk-Based Inspection RBI จาก Entrepreneur โรงกลั่นน้ำมันชั้นนำของประเทศไทย โดยฝ่าย Dexon Integrity Solution DIS เป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้โดยตรง LTS เดินเกม LTS เดินเกมเร่งการเติบโตกลุ่มธุรกิจ IT Solutions เข้าซื้อกิจการ ENS รับแผนขยายงานลูกค้าภาครัฐ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com